สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำขนมเผือกขนมฟักทอง2อย่างเลยนะคะ สูตรนี้สูตรทำขายทำเยอะๆไปเลยค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบหอมหวานมันอร่อยค่ะ สูตรของแพรวนี่แป้งเหนียวนุ่มหนึบหอมหวานมันอร่อยค่ะ ไม่เละแล้วก็ไม่แข็งเกินนะคะ นี่ฟักทองค่ะ สีเหลืองสวยๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเผือกค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะทำขายได้เลยนะคะ ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะนำฟักทองนะคะ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เกลี้ยงค่ะ พักสะเด็ดน้ำไว้เผือกเหมือนกันค่ะ ปอกเปลือกให้เกลี้ยงนะคะ ถ้าเกิดไม่เกลี้ยงจะคันได้ค่ะ หั่นเป็นชิ้นไม่หนาไม่บางมากประมาณนิ้วหนึ่งจะได้สุกง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นเราจะนำไปนึ่งให้สุกนิ่มก่อนค่ะ ตั้งหม้อซึ้งพอน้ำเดือดดีนะคะ ใส่เผือกลงไปนึ่งค่ะ ใครจะหั่นเป็นชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ ตามด้วยฟักทองค่ะ นึ่งด้วยไฟแรงประมาณ 15-20 นาทีแล้วแต่ความหนาที่เราหั่นนะคะ ให้สุกนิ่มดีค่ะ นี่แพรนึ่งมา 20 นาทีนะคะ เพราะแพรทำชิ้นใหญ่หน่อย สุกนุ่มดีแล้วค่ะ จากนั้นปิดเตา ยกลงไปเทใส่ถาด เดี๋ยวเราจะไปบดให้ละเอียดกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะทำตัวขนมเผือกก่อนนะคะ เผือกที่เราบดไว้ค่ะ ส่วนผสมแป้งก็จะมีแป้งท้าว แป้งมัน แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้า2ถ้วยตวง แป้งมัน 1ถ้วยตวง แป้งท้าว 1ถ้วยตวงค่ะ แป้งท้าวจะให้ความหนึบนะคะ เกลือป่นค่ะ 1ช้อนชา น้ำตาลมะพร้าวจะมีความหอมหวานอร่อยค่ะ กะทิ คนแป้งให้เข้ากันดีค่ะ น้ำตาลไว้ก่อน ทยอยนวดแป้งด้วยกะทินะคะ ทยอยใส่กะทิแล้วก็นวดไปเรื่อยค่ะ ทำให้แป้งเข้ากันดีกว่านะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบนะคะ น้ำตาลมะพร้าวจะหวานอ่อนๆ มีความหอมในตัวอร่อยค่ะ ใครไม่มีใช้น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายได้นะคะ แต่ความหวานก็จะต่างกันเล็กน้อย ปรับได้ตามชอบค่ะ นวดให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ จากนั้นใส่กะทิที่เหลือลงไปค่ะ นวดให้แป้งให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ เตรียมถาด เราจะนำแป้งไปกวนนะคะ ใครมีผ้าขาวบางใช้ผ้าขาวบางค่ะ ใครไม่มีใช้กระชอนตาถี่แบบนี้ได้ค่ะ กองเศษแป้งเศษน้ำตาลที่ยังไม่ละลายนะคะ ไม่กองก็ได้แต่กองจะดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ บางทีมีเศษแป้งเศษน้ำตาลที่ไม่ละลายดีนะคะ พอ กรองแป้งเสร็จแล้ว จากนั้นเราจะใส่เผือกนะคะ ที่เราบดไว้เมื่อกี้ค่ะ ใส่เนื้อเผือกลงไปค่ะ สูตรนี้ แป้งน้อยเผือกเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าใส่แป้งเยอะเผือกน้อยจะไม่อร่อยค่ะ จากนั้นก็ขยำให้เข้ากันดีค่ะ เนื้อเผือกเน้นๆเลยนะคะ แป้งน้อยค่ะ สูตรเนี้ย ทำกินได้ทำขายดีเลยค่ะ นวดผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีค่ะ ไม่ทำให้ละเอียดยิบนะคะ ยังมีเนื้อเผือกเป็นชิ้นๆค่ะ เวลาเรานึ่งสุก เวลาเคี้ยวทานเข้าไปจะมี texture มีเผือกเป็นชิ้นๆ อร่อยค่ะ จากนั้นพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยนำไปตักหยอดกันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวฟักทองนะคะ ฟักทองที่เราบดไว้เมื่อกี้ค่ะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้าเหมือนกันค่ะ 2 ถ้วยตวง 1 ถ้วยตวงประมาณ 100 กรัมค่ะ ก็เป็น 200 กรัมนะคะ แป้งมัน 100 กรัมค่ะ แป้งท้าว 100 กรัม เกลือป่นค่ะ 1 ช้อนชา น้ำตาลมะพร้าวเหมือนกันนะคะ 500 กรัม ครึ่งกิโลค่ะ กะทิ 500 ml ทยอยนวดเหมือนกันค่ะ เพราะแป้งท้าวจะมีความเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ ทยอยนวดด้วยกะทิก่อนค่ะ แป้งจะได้ละเอียดดีนะคะ นวดแป้ง แป้งจะได้เข้ากันดีค่ะ มีความเหนียวนุ่มพอเข้ากันดีนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาล น้ำตาลเราใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ จะมีความหอมหวานอ่อนๆค่ะ ใครไม่มีใช้น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแทนได้ค่ะ แต่ความหวานจะต่างกันเล็กน้อยนะคะ ชิมดูปรับได้ตามชอบค่ะ จากนั้นนวดให้น้ำตาลละลายดีค่ะ จากนั้นใส่กะทิส่วนที่เหลือค่ะ นวดให้เข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ จากนั้นเตรียมอีกชามนึงค่ะ ใครมีผ้าขาวบางใช้ผ้าขาวบางในการกรองค่ะ ใครไม่มีใช้กระชอนตาถี่ได้นะคะ กรองส่วนเกินที่เราไม่เอาค่ะ เศษแป้งเศษน้ำตาลที่ไม่ละลายดีค่ะ พอกรองได้แล้วจากนั้นจะใส่เนื้อฟักทองที่เราบดไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เลือกใช้ฟักทองที่แก่จัดนะคะ จะมีความหวานมัน เลือกสีเหลืองเข้มสวย เวลานำมาทำขนมจะได้มีสีเหลืองสวยค่ะ ขยำให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีก็ นำไปตักหยอดได้เลยค่ะ ตั้งหม้อซึ้งนะคะ พอน้ำร้อนดีค่ะ นำถ้วยตะไลเรียงใส่ซึ้งแบบนี้ยกขึ้นนึ่งค่ะ โดยที่เราไม่ต้องปิดฝานะคะ นึ่งประมาณ 5-10 นาทีให้ถ้วยตะไลร้อนดีค่ะ เวลาเราไปนำไปหยอดขนมเวลาแคะจะได้แคะง่ายไม่ติดพิมพ์นะคะ นึ่งพิมพ์ให้ร้อนก่อนค่ะ ระหว่างรอเราก็เตรียมมะพร้าวนะคะ มะพร้าวทึนทึกเลือกที่ไม่แก่มากค่ะ จะได้มีความนิ่มอร่อยนะคะ เกลือป่นค่ะ เล็กน้อยค่ะ ใส่มากเดี๋ยวเค็มนะคะ มะพร้าวทึนทึกพร้าว2ลูกค่ะ ขูดเป็นเส้นฝอย ใครจะเอาฝอยเล็กฝอยใหญ่ก็ตามชอบค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาแต่งหน้าขนมนะคะ เพิ่มความอร่อยอีกเท่าตัวหนึ่งค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นพักไว้ก่อนค่ะ ไว้แต่งหน้าขนมค่ะ พอเรานึ่งถ้วยตะไลร้อนดีนะคะ จากนั้นก็ยกลงไปตักหยอดขนมได้เลยค่ะ หรือใครจะหยอดบนนี้เลยก็ได้ แต่อาจจะร้อนมือค่ะ ยกลงไปก่อนนะคะ จากนั้นตักตัวขนมหยอดค่ะ ฟักทองกับเผือกนะคะ คนก่อนตักหยอดค่ะ ตักหยอดให้เต็มพิมพ์พอดีค่ะ พอตักหยอดเผือกเสร็จนะคะ จากนั้นฟักทองค่ะ ใครจะตักใส่เหยือกแล้วก็มาหยอดเอาก็ได้นะคะ คนก่อนตักหยอดค่ะ พอเราตักหยอดทั้งสองสีเสร็จเรียบร้อยนะคะ มะพร้าวทึนทึกที่เราคลุกเกลือไว้เมื่อกี้ค่ะ ใส่แต่งหน้าไปค่ะ มากน้อยตามชอบค่ะ พอหยอดหน้ามะพร้าวเสร็จเราก็จะยกขึ้นไปนึ่งนะคะ ในก้นหม้อแพรวใส่ใบเตยไปด้วยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ยกขึ้นนึ่งค่ะ ปิดฝาเราจะนึ่งด้วยไฟแรงประมาณ 25-30 นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกดีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีตอนขนมสุกนะคะ ขนมของเราก็สุกดีแล้วค่ะ พอนึ่งมา 30 นาทีค่ะ พอสุกขนมจะมีความหอมนะคะ จากนั้นเราก็ยกลงพักไว้ให้เย็น พอเย็นเราค่อยแคะออกจากพิมพ์นะคะ ต้องรอให้เย็นก่อนค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ ส่วนสีของฟักทองความเหลืองขึ้นอยู่กับสีของตัวฟักทองนะคะ จะสวยไม่สวย นี่สีของฟักทองล้วนๆค่ะ ไม่ได้ใช้สีผสมอาหารนะคะ สวยงามหอมมากๆเลยค่ะ ขนมเผือกขนมฟักทองของเราค่ะ เริ่มเย็นตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแคะให้ดูค่ะ ใช้ไม้พายเล็กๆแบบนี้ค่ะ แซะลงไปข้างๆ ตอนนี้ยังอุ่นๆอยู่นะคะ อุ่นๆก็พอแคะได้ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบกินแบบร้อนๆอุ่นๆหน่อยเนาะ จะได้อร่อยๆ สูตรของแพรวนี้แป้งเหนียวนุ่มหนึบค่ะ อุ่นๆก็แคะได้ค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบหอมหวานมันอร่อยสุดๆเลยค่ะ สูตรนี้สูตรทำขายค่ะ ทำเยอะๆไปเลย รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ หอมหวานมันอร่อยแป้งเหนียวนุ่มหนึบนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ